สบายดีพี่น้องตอนนี้พวกเหาก็มาหอดใส่สมบูรณ์เป็นที่เหียบห้อยแล้วเด้อพอเต็มมาหอดเนาะอากาศกันหนาวเย็นดีขนาดพี่น้องบรรยากาศคากแหงอยู่ใส่สมบูรณ์เนาะงยามนี้ก็เป็นฤดูงยามฝนเนาะ เลียวไปทางใดก็สีเขียวสดงดงามอันที่เราเห็นนั่นก็คือผู้หัวโลนเนาะพี่น้องบรรยากาศดีแห่งเนะาะถนนกระสะดวกสบายพี่น้องเลี้ยวไปทางใดก็สีเห็นเต่ผู้ผาป่าไม้เนาะก่อนอื่นเมื่อเนาะตอนนี้เราก็สิผาพี่น้องทุกคนมุงนาไปเซาเหงอนพักอยู่ก่อนเนาะนางสะจากว่ามา ปีกอนนอนน้อ,นองเฟสได้อ่ามีประวัติศาสตร์นั่นก็คือเสาห้องพักโบได้หรือพี่น้องเออเล็ตอนนี้เนาะก็จะพาพี่น้องทุกคนไปจองที่พักไวก้กน <c oughs> ทุกคนหักกรมาหอดแล้วเดินน่หอดใส่สมบูรณ์ไปที่มวยแล้วนอนตอนนี้ก็ได้ก็ <c oughs> <c oughs> คือเข้ามาแล้วเพิ่นต่ำยู่นั้นทนนุกคนเป็น <c oughs> <c oughs> อันเดียวกาอแล,ล้วมันเป็น <c oughs> เบรกลุดเลยอู <Et à> <ets> uh, here, mm ้อยานงยค่ะูเด็กกับผู้ช่วยๆกันเดี๋ยวจะว่าเวดเดินมันต่ำสสดจะเป็นเห่านี่หรอเออจะเป็นเห่านี่เป็นคนต่ำเขาพัดนาต่ำอย่าบอกได้มาแล้ว่าเต็มอีกห้องนีก็ได้โอ้ย ขี่รถมาบังไก่มาเป็นมาเป็นทางเข้าห้องบ้านพักมีท้ไมมาเป็นนี่นะโอ้แต่ยังไงพี่น้องเป็นยังไงเป็นยังไงฮะก่อนที่เฮาชิพากันไปเลาะเนาะทุกคน ก็ที่หอกิพากันเป็นโลนก่อนอื่นหากสิพากันมาเศร้าบ้านพักก่อนเพราะว่าเคยเป็นประวัติศาสตร์เธอนึงแล้วคือเขามาเธอนึงแลวเนาะเขาเคยมาเธอนึงแล้วเขาก็พากันเป็นโลก่อนบบพากันไปเศร้าบ้านพักอยู่เนาะทุกคนแล้วก็เตียวอแต่สมัยก่อนสมัยก่อนมาฮัลเติมไปสิเดกับโบไรไปสิเดกับโบไรเอเติร์กับโบไรทุกคนกน้อยทเดี๋ยวทุกคนไปบึ้งก่อนเอ้ยน้อยกำลังเขาไปถ่าบึ้งเนาะขึ้นมาแล้วเนาะ บางอยู่วะแซ่บเดี๋ยวค่นยังจะถามไม่เนาะว่าได้บอสาวได้บอสเนาะทุกคนเข้ามานนาะผู้สาวเนาะบบเห็นหน้าเห็นตาแล้วยังไปแนะนำตัวเนาะเออเขาว่ายุพิ่นาคุณคุณเนาะเพราะว่าเขาเคยอันขายเครื่องแต่ก่อนเคยเป็นแม่ค้าเก้าเนาะขายเครื่องอยู่แป๊ะกันทุกคนว่านาคุนคุณคุณ มนันเอาไปบุดเนาะบุดว่าพุดว่ะจะซื้อหรอบุด <c oughs> ยืนนากันก็ไม่ซื้อกันก,นกน็มีห้องเอื้อยห้องนองอยู่เคยเห็บ้ากบไก่กเคยเห็บเออเป็นนางไข่เครื่องอยู่ไกลกันเด้สละไข่ซีนมูป่ป้าเด้เพิ่นละไข่ซีนมูป่ป้าเัาละไข่พักเดิไม่ค่าเก่านำกันตุงน้งก็พากันมาเซาได้ยใดเนาะเขาจะเอาซันถึงนะทุกคน เตโก็ทัน80เนาะแต่ตอน,นี้คือราคาห้องหนึ่งละเศนเนาะทุกคนโอ้ห้องละเศนละ80ปุได้แล้วเนาะเอากระเจเนาะไปได้สื่อพี่น้องมาเตอรนี่ปุได้เนาะตีเหมือนกันเลอไป อุ้ยไปเบิร์นเนะชิมอาหาราาเดือมือีเด้อนี่จงพนสิบข่าระคืนมาเนาะอันนี้ว่าจาแม่เออนม่ละได้เนาะอือก็งานยูพีนอกนี่เขาขึ้นมาเอาคดีวิงมาเนาะพูดแหละ บรรยากาศในสมัยนั้นท่านเขาบัได้เนาะเ้าไปได้อยู่ห้อหงอาห้องแหมพุนเลยเนาะอันนี้เป็นบ้านพักเตึกทุกคนอันนี้เป็นเงินพักของผู้หัวสจเราเนาะนสมัยก่อนเขาคืนไปหุ่นลวิวงามแหงพี่นอ้องแต่สมัยนี้บัได้เนาะเดี๋ยวไปเพิ่องอันนี้คือห้องเอ้ยน้อยเชาหคนละห้องเลยเนาะเป็นย้างห้องอีบุตรเป็นยังไงบ้างห้องเออบุตรเทนวิวปะลองไปเบิง่งเนาะเบิ่ง ันคือห้องอบุตย่าพากันเข้ามาเด้อเห็นวิวปะไ่เห็นวะเห็นไมเหอเห็นวิวปะวิวอันเด้อวิวอันเด้ออินฮันเนกูแล้วกูบอกกูว่าเห็นวิวกูเชิญนะหลานกูนอนห้องนี้ป <ford passage S 1> ุ๊วเมื่อห้องเอาไปกู บอกเพิ่งกันเด้เพิงกันเด้สาวสิบเอ็ดมึงห้องแต่เอกอะไรอย่าไปลงเข้าห้องคนเดินกลางคืนมานะไม<ป>่เท <c oughs> ี่ยวอ่ะคืไปกินข้าววันไปเด็กตอนนี้เอากสิทธาเข้าบึ้งห้องกวนาะทุกคนอู้เข้ามาแล้วอู้ห้องเอากสิบห้านี่นเลยเนาะนี่อันนี้คือห้องเอาใต้ไฟก่อนห้หองนี้กะคักอยู่เราได้วิวอยู่นี่อู้ห้องเอาคือสี่เหลี่ยมจัตจา้จางเท่ามือ ใครใครคงเยียมั้งเออบิวงามเนาะมองหาับบบิวงามป่าไปจังเด้อหน่อยมึงดูนุ่มบอกเอ้ยเปิดเข้ากระเป๋ากันไหมน่ะมึงอยนะขี่รถมามึงไงแล้วสินอลรถ จับหลังอีกแต่จับท้ายรถแต่จับตรงนุ่งแต่ไอ้นางไอ้น้อยโดนไอ้น้อยเพิ่นบางเพิ่นส่วนไหล่ไอ้น้อยทันลบอันคุมทันคิดว่ามาทึกคนแล้วว่าฉันว่ามาน่ะคนที่ขับรถซาคิดว่ากูมันไอ้หนางคนที่ขับรถไปเกูก็คิดกูคนเนาะ เพื่อนก็คิดคือกูกูกะว่ากูขับรถนับเอ้ยน้อยนะเป็นคนที่ขับรถซะแล้วกูจิบอกไปนับเอ้ยน้อยเนี่ยอี่เซได้ให้วิวธรรมชาติเพราะมันจึงซะามันจุดท้ายแล้วความคิดความคิดเปลี่ยนเนาะทุกคนกดกระเป๋าก้อนก่อนอื่นก็ได้มาฮอดละตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสองโมงครึ่งนะทุกคนเขาก็ได้บ้านได้บ้านพักแล้วมีเหงาที่ซุกกระมูกนะมีผู้หญิงเกได้ขึ้นคอยอันดุเหงาซุปกระมูกนะน่าวเนาะมาฮอดนั่นนะ อนรถรถเกือบบุกคืนมาฮอดผูอันตัวหนึง่งฮะซุ้งๆฮะพะอโลพะโอโลพะอโลโอโลู้อะไรอยู่มาทุกคนซิมพ <c oughs> าทุกคนมารีวิวเนาะป้ามาฮอด <c oughs> กับยักษ์สะอันนึง <c oughs> เดี๋ยวพี่น้อง <c oughs> ต้องขอโทษขออภัยเล่ามะ จีเจียมจักน้องอยู่เป็นตัวจีเจียมเกาะเสื้อขึ้นมาส่วนน้องบอมเาแล้วจับตน้องียจะสิโอ้ยง่เ่จคือตีเจียมนะจับันเสื้อจ้ิส่วนนึงอยู่หน่ะจับจับอันกอดเพิ่นเมียนส่วนนงบอพะนะน้อง จองทายรถเมียนมาอาสิพาทุกคนมารีวิวที่พักเนาะอ่ะอัดตูก่อนเลอเสียงเฮามันแหงเกิดตาท่านะบอกเอากระเจี๊อกระวังเนี่ยเขากลุ่มเข้ามาตายอ่ะูายุไปฟาบอุ้ยโอ้ตูอัดได้วะวายไหลยืดงกับว่าอายุแล้วบอวายออกแล้วลาสุดมันออกแล้วไหลยืด นี่โซนเซนโลมีไรกลางนั่นคือัำด้วยกันเ,นเลยเข้ามาขอได้เลยนะับเข้ามาดึงยางซีดาม่นละเต,ร,เตปปรียมรถเตรียบรีอยู่คนละเจมายกับโบมีอย่างเกิดขึ้นดอกน้องพี่น้องมาเตรียมสิาพาทุกคนมารีวิวเนาะที่พัก คืนละแสนกีบเนาะแต่กอนเอ้ยน้อยมาฮันคืนหนึ่งห้าสิบพันกีบเนาะมาเดี๋ยวนี้ฮันคืนละแสนแล้วเนาะทุกคนอันเอ้พูดท่านเพื่อนว่าเพื่อนมาเดือนก่อนท่านแม่นคืนแปดสิบเนาะแต่ปีนี้คืนมาอืมคืนมาแปดสิบได้แล้วก็มาคืนละแสนแล้วเพราะว่าส่วนนี้เงินก็ึ้นหลายเนาะอีกยังก็คืนถามเพื่อวมาไปไปนอนอยู่ห้องเหมบ่ขนาดอยู่้านพักยังคืนคืนขนาดคิดบึ้งห้องแหมบ่เป็นคืนละสอง0สนแล้วบ่ขนาดเฮามาตอนนั้นยังคืนห้าสิบ ห้าสิบละห้องแหมมันคืนละแสนอันนี้คืนละแสนแล้วยูห้องแหมสิเขาเด้อบ่ออันเตียงเดียวละคืนละแสนสองสองเตียงละคืนแสนห้าอันยูห้องแหมตอนทำมาสองปีหลังสองปีหลังไอเดียที่เข้ามาเบื้องนอนคุณสิบหุกคนมารีวิวห้องแหมอยู่ที่ไซส์สงดูมันจะเป็นยังไงยังไห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำป่ะมันเรื้องนันได้บ่ห้องน้ำได้บอ ເอີເອົາທັງນີ້ລາກໄປອີກໜຶ່ງນຶງงູເອີอຮົາຊິອາບນ້ຳເຮົາກໍອາບໄດ້ໂອຊິດນາືຮ້ອນກອບິໍຮດບປ เร่อมันเป็นคืออัน่าพิกายวมเปิดน้ำอันอันมนน้หอนทุกคนคูดอายเลยจนไดหอ้องเพิ่นมาเปิดให้เพราะว่าเป็นคนบ้านนอกเข้าในเมืองว่าสันกะว่าใดเนาะทุกคนผู้คนสิว่ายัางไหนกะว่าเลยเนาะเพราะน้องเฟให้เป็นคนบ้านนอกอยู่แล้วเนาะตอนนี้ก็มืบบอเปือนกันอายเด้เออจริงหรล้ว,วันนี้มปิ้นหอวะปิ้นนะเนาะมอมนมัวนอก็ออกว่ ไปวันนั้นจือคือไอ้หนามาแปลงให้อ้ดุ้ยโอ้ยบัวสลลดจักน้อยแล้วมอด,ดูบ,บุกปับน้ำฮอนเดปับเร็วมันบีบฮะตอนบีบมันบุบีบซื้อน้ำฮอนเดมาดทุกคนมาใส่จุบุญนะ่ะอากาศดีดีวัดจดมาฮอดแล้วก็นหนาวเลยเนาะอากาศหนาะวปานว่าอยู่บ้านเขาฮอนได้สน,นี้นะ่ะปานว่ายามหนาวพอแล้วพอแล้ว ห้องก็จะประมาณนีนน้เนาะพี่น้องห้องก็สิประมาณนี้เลยเนาะนอนสองคนเนาะห้องหนึ่งประมาณนอนสองคนได้เดนะี๋ยวน้อนอนได้าคนเอ้ยที่ไปนอนจะสามคนคันตัวน้อยก็เพอะว่าเด็ดตัวเนีนยนมีลวก็มีโต๊ะให้มีน้ำดื่มให้สองอันมีสบู่ให้หนำสบู่น,น้อยน้อยนำน้ำได้ยอันี่นบน้ำได้เธอเดียมหมดเลยตู้ละกแล้วก็มีห่าวตาเรื่อนให้นี่แล้วก็มีกระเพาเซ็ตตัวเนาะ แต่ว่าหาเอาเพชรเจ็ดตูมานาเนาะกับวิวกับประมานนี่นาพ่โนอล้อาพภากลางกับกลางใดอันนี้กับเปิดใดวิวโคตรงามเลยเนาะเนาะ,นะ,นะแต่ว่าหัวเตียงี่งามกวนาอ,อันนี้เ็นทรงแหบปีกายที่เหามา ีกายนี่แม่พวกเขามาหงแหมนี่เป็นหงแหมแรกเนาะมันไม่เป็นหงแหมเนาะมันขึ้นเอินว่าเงินพักเงินพักนี่หงแหมก็บหงเหมไล้มีในหงแหมมันอาจจะแพงก้นเนาะเขาก็เลยว่าเซาบานพักเอาเงินพักเอาเสนอพี่น้อง ห,ห้องแหมติกีนี้เน๊ห,เห้องแหมตอนทําไปอยู่เดยพูนเออสามหลังอ,อันเด้แต่ว่า่ายใหญ่มีห้องแอร์ให้แต่ว่าเขาเอาเนี่เขาเลือกห้องผลุมนอนเลยคืนละสแสนละคันห้องแอร์นี่ก็สิเพิ่มขึ้นเป็นอันคืนเขาถ่ายบอกแสนห้าส่งสแสนนี่เนาะอันจีบกายประมาณนี้เลย สีอันนี้เขาโบเวนเห่ามาน้าคู่ฮักเดินนอะพูดีเพื่อนเลือกเลือกอันนึงเขาเนาะสุดของอยู่เลยงุดโอเพื่อนเลือกคือเขาคักขนาดคันเพื่อนเดินมาน้าคู่ฮักแล้วเป็นอันเตียงนอนที่เป็นแบบสีชมพูวานแหบวเออคันเพื่อนว่ามาน้าคู่อันแบบคู่กัดคู่กันะนะที่ได้สีเขียวแบบนี้เลยเนาะแีดีแล้วปีนี้มาหอดรับตายแล้วพี่น้องพี่การี่มาหอดจะพากันไปเที่ยวก่อนบ่ชอบบ้านพัก ปีนี้พาก,กันมาซ่อมบ้านพักก่อนจิไปเที่ยวปีกายนี่ฝนตกแต่มนมีอากาศดีเลยมันมีอากาศดีาาศดมาปึบกันหนาวปั๊บโลดมาโหดอากาศดีปกตินี้เฮามานี่พากกไปเที่ยวปีกายโอ้ยไปเที่ยวจนค่ำแล้วจึงพกกันมาซ่อมบ้านพากักระโบดได้มันเต็มเนาะฝนกระตกอีกโอ้ยมา,ป,ายปีกายนี่คือเป็นประวัติศาสตร์เลยอารมใหญ่ขึ้นมาปีนี้เราจักมาฝนตกนีได้ได้รัดกลางๆรือมูบีเลย ระว่างที่พวกเขากําลังเก็บเครื่องเมียนอกก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งที่บริหหูจกักเนาะมาเคาะประตูห้องของพวกเขาเหดให้นอ้องบอมน้องจูตกใจอย่างแหงถามกระโปปากเนาะว่าเม้นไผเขาก็เลยว่าได้โทรบอกพี่สายให้ออกมา<ไ>ป,ปึนะ้งเนาะหลังจากนั้นเขาก็ได้หูเนาะว่าเพิ่นมาเคาะประตูผิดห้อง <c oughs> แล้วก็ได้เฮ็ดให้เฮามีความระมัดร,ระวังหลายขึ้นกลัวเกาเนาะพี่น้องบึงบ้งบึง้งบึงตัวนี้คือ เลียนเครื่องเร้วแล้วกันเริ่มสิเทคหนะ้าทุกคนบื้งสภาพน้องยูเป็นอย่างาเป็นอย่างสิอยาไปพาทุกคนไปนบือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบกระดันหันเฮงน,นี่คนตุนนี่คน,น,คนตุนเหตนงไม่ไมบ่อมคันหตุก็เป็นกรอยาเหตุเมตตาอ,อย่างใครดิ ทุกคนมึงยัองอยู่ไหมตอนแรกเราอยู่เขาไปอาบน้ำมากระเปียกนวลนึงแล้วเออเอสเสื้อนอี่นะมันถึกน้ำและแห้งเปียกเลยแล้วลงบ่ไอ้สิแล้วเขาอิดมันกับไอ้ซิดซิดเฮ้ยยู่บนชั้น,น,น,ลน,นแล้วเปิดแล้วเพิ่นซีบีลงปิดติบอดแล้วเพิ่นไปลงเปิดวันนี้นะซิดเต็มเลยอันนี้นะมึงไหมลบเจอหนึ่งเราหัวั่นว่เพิ่นหัวั่นว่ายุ้ยขนเอายังใครจะเอาเครื่องมันให้น้อยโตอีกวันนะี้หือหัว เพิ่นหัวเออะไรบ้นี่ทุกคนวันนี้เรากระจาอัดตู่แล้วกระจายอกพากันออกไปนอกเนาะวันนี้กะอ่าโรงแรมเพาก็เว้ยบ้านพักเพาวกระจบแล้วนอนห้องพักเนาะคืนคืนละเศษกีบทุกคนคืนละเศษกีบอาชิต๊ะเป็นเงินบาทก็ประมาณเท่ขอดังบอกเอ่าประมาณสองร้อยสองร้อยบาท เออแม่ละประมาณสองร้อยหรือร้อยกล้วยเดี๋ยวนอนทุกคนเพราะว่าเลขเงินเดียวนี้กันหนึ่งพันห้าเศษปลายแล้วห้าสูตรปลายแล้วเนาะแต่ว่าปลายแต่ผมทั้งหมดแต่ตอนนี้เขาก็แต่งโตแล้วแล้วเนาะในด้นุ่งสุดเก้าทุกคนดีแต่เป้าและแหงเนาะคะบแหงคือตายอยู่นอนหมดนอนหมดเวทหนงอยู่โหดหายมากทุกคน้องอยู่จุดเกือบไะทุกคนเพราะว่าเอาเครื่องมาเขามาแต่มืออื่นมืออื่นกับสก๊ับแล้วเราเอามาเปลี่ยนแต่มือนี้กับมืออื่นเนาะดูค่ะเป็นสตายเลยทุกคนค่ะพื่นงบ่แหงนี่น้องบ่มเพ็ดเซนน้องอยู่อยู่ว่า คันไอ้น้องอยูจเจอจ,อจนจ,น,จนวันที่น้องอยูแบบสิ้นลมเลยทุกคนเพราะว่า <พอ S 2> น้องบอกอใส่อันก,ก็กกหัวสีจน้องยูอะมังงง่ายไร้น้องอสิเป็นมอดลนลงไปเปืดนะแหเปิดแห่ก็เข้าไปเทุกคนสีีเขาการเรียวเลีอเ็สินลมอาภค่ โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮากัสีอ่าทุกคนไปก่อนเด้อคลิปนี้กัสิลาทุกคนไปก่อนเนอนฮาวไซสมบูรณ์กะรีวิวที่พักใไฮบิ้งเนาะที่พักกันคืนละเศนกะโอเคอยู่นอนพักสองซันแมนเฮาดูที่ซันที่สองเลยเนาะอุ้ยโป๊ะไปแล้วจะมาเด้อทุกคนว่าวซันโอเคเนาะเดี๋ยวเฮากัสิลาทุกคนไปก่อนจะได้ขอฝากพี่เอซทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องจิวเด้อเนาะมีเฮากัสีอยู่ติดกันแบบนี้หรือเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเอ้ยพุทธอันนี้ก็จะเป็นห้องเอ้ยน้อยแล้วต่อมาก็เป็นห้องน้องเฟสเนาะทุกคนอ่าทุกคนเนาะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหนะน้าเนาะงบองลรุ่นบ้านเนาะวบอลรุ่ยูทธภัณทุกคนไปใส่เดยเนาะ